ำยายใสลูก
เด้อผู้พ่อผู้แม่
ขวดน้ำยายใสนะ
ข้าสิได้ ขันห้าขันสมมา
ครับ
คุณแม่คุณพ่อ
ไม่ได้เอาไปให้ยายใส
ลูกเต้าไป
ไม่ได้ เอาไปถือไปให้ยายนู่น
โรงบาล
โรงพยาบาลอยู่
ไปรักสมรักษา
ให้รับชมรักษาแล้วก็
อืมอืมอืม
ให้หายให้เศร้า
ให้หายให้เศร้าให้ได้มา
มาครอบมากล่าวแล้ว
ครอบมากล่าวแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
ให้ได้ลูกเต้าเต้าขึ้นมาได้ลูกเต้าฮะ
อยากน้ำแล้วนะ
อย่าให้เจ็บให้ปวดหลายเด้อ
อืม
มีผู้ เทียนไต้นี่ เอาเด้อ โอ้ยจักสวยเลยเว้านำมาลูกเขยก็ได้
อ่ะตอนนี้อ่ะเออเออเอา นั่นได้สิจบสิงามมาแหละเอา
นะ
ให้เศร้าเร็วๆผู้ที่ไปรักษาพยาบาลก็ได้
ให้หายเร็วๆงาม
ให้กลับมา ปลอดภัยเอาให้เศร้าจากโรคจากภัยซะสาธุ
สาธุ ให้ดีให้เศร้าให้ได้มาไวๆเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงเออลูกหลานก็ได้ อ่ะ
จักหน่อยเพิ่นก็ผอมขึ้นแล้วฮะ
เออบ่เป็นหยังให้นะเพิ่นนิดนึงก่อนเพิ่นรู้จักแล้วบัดนี้ฮะเพิ่นก็สิไปรักษาแล้ว
ทางเดินแล้วนี่
เอาเศร้าเร็วๆลูกหลานไปรักษาก็ดี
เดี๋ยวจะเอาลูกหลานมากลับมาให้อยู่ดีมีแฮงกลับคืนมาคือเก่ามาเฮือนมาซาน
ครับ เอิ้นได้เอิ้นได้เต้าแล้วล่ะ
มาอยู่ห้องอยู่หอของเฮาพี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่เพิ่นคนนี้แหละ